I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the rules.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมารีวิวอ่าสีย้อมผม คือไปเจอตัวเนี้ยที่อ่าร้านขายส่งเครื่องสำอางร้านหนึ่งนะคะ แล้วเห็นว่าเออมันถูกมากเลยทุกคน มันถูกมากๆนะคะ กล่องละแค่ ยี่สิบเก้า บาทเอง มันเป็นสีย้อมผมของ มิราเคิล ล่ะค่ะ มิราเคิล ตัวนี้เป็นสี ดี หก นะคะ สี ดี หก ตัวนี้เป็น Red Blonde ก็จะเป็นสีบลอนด์แดงอะค่ะ นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามัน มันสีมันติดทน แล้วก็เป็นประกายเงางาม แล้วก็คือที่ซื้ออะตัวเนี้ย เพราะว่ามันถูกทุกคน มันถูกมากกล่องละ ยี่สิบเก้า บาท แต่ไม่รู้ว่าคุณภาพมันจะติดดีหรือเปล่านะคะ ปกติใช้เบอรีน่า คือเบอรีน่าเป็นสีที่ถูกอยู่แล้ว อย่างที่ทุกคนรู้ คือมันถูก แล้วมันก็ติดดี อ่ะ แล้วไปเจอตัวนี้คือมันถูกกว่าอีก ยี่สิบเก้า บาททุกคนก็เลยอ่ะ ซื้อดูนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันนะคะ จะมาย้อมสีผม คืออันนี้เป็นสีที่เคยกัดไว้แล้ว แต่ตอนนี้มันก็เริ่มดำแล้วแหละนะคะ มันเริ่มดำแล้วมันก็จะยังเป็นแบบสีทองทองติดอยู่บ้าง แต่ข้างในนี่คือดำเลย อ่า นะคะ แล้วก็เราจะไม่กัดเพิ่ม เราก็จะไม่ทำอะไรเลย เราแค่จะลงสีอันนี้อย่างเดียว แค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ได้ไปทำการสระผมมาแล้วนะคะ ก่อนทำให้เราสระผมก่อนนะคะ สระผมก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะมาผสมนะคะ ก็จะมี มีนี่ค่ะ สีย้อมผม สีย้อมผมนะคะ โอ้ย แล้วก็จะมีตัวนี้ผสมไฮโดรเจน ตัวนี้เป็นไฮโดรเจนกี่เปอร์เซ็นต์อะ เก้าเปอร์เซ็นต์ แฮ่ ตัวเบลอไม่เห็น โอเค โอ้ย แล้วเขามีอันนี้มาให้ด้วย อันนี้คืออะไรอะ อันนี้คือ อันนี้เป็นทรีทเมนต์เหรอ โอ้ เขามีทรีทเมนต์มาให้ด้วยนะคะทุกคน ทรีทเมนต์ โอ้ ยี่สิบเก้า บาทมีทรีทเมนต์ให้ด้วย คุ้มมาก และในกล่องก็มีอันนี้มาให้ ถุงมือ ซึ่งเราไปหยิบข้างล่างมาแล้ว ของเราเอง แต่เขามีมาให้ <laughs> โอเค เราจะใช้ของเรา เราจะไม่ใช้ของเขานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าสีมันจะออกหรือเปล่า แต่ อยากจะพูดเรื่องกลิ่น กลิ่นดีมากค่ะทุกคน กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแบบหอมๆหน่อยค่ะ ไม่เหม็น กลิ่นดีเลยไม่ฉุนด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีมันจะออกหรือเปล่า สีออกไหม อันนี้ประเด็นสำคัญ แต่ว่าด่างไหม ช่างมัน <laughs> ความด่างคือความผิดพลาดของเราถูกปะ ช่างมันความด่าง แต่สีจะออกหรือเปล่าเท่านั้นเองทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ
นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือสีที่ได้นะคะ สีมันออกดีอยู่นะทุกคน สีมันสวยด้วย อันนี้เป็นสีอ่าบอล บอลแดงนะคะ ดี หก ของ มิราเคิล ทุกคนไปหาซื้อตามดูนะคะ ยี่สิบเก้า บาทเอง มันดีมาก นี่ขนาดผมยาวเท่านี้นะ ผมยาวแล้วก็หนาด้วยนะ คือสองกล่องก็อยู่นะ สองกล่องอยู่เลย ไปหาซื้อตามดูนะคะทุกคน มีสีให้เลือกเยอะมากค่ะ นะคะ ยี่สิบเก้า บาท ถูกมาก ไปแล้วค่ะ